อยากจะเรียนรู้ อยากจะวิ่งตามความฝันไป และในวันนี้ จะไม่มีวันท้อใจ ก้าวไปสู่โลกแห่งความจริง เพียงแค่มีหวัง อยากไปฟังคำพูดใด เราในวันนี้ จะทำในสิ่งที่ภูมิใจ เพราะเราคือเราไม่เหมือนใคร Show the world.
สวัสดีครับ น้องๆนะครับและผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตคนทำงาน เบื้องหลังนะครับในการทำงานแบบ Indy นะฮะวันนี้ ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Show the World ครับวันนี้เราจะมา พูดคุยกันนิดนึงว่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้มันคืออะไร นะ คือว่า มันเกิดคำถามบ่อยครับสำหรับน้องๆที่กำลังเริ่มนะฮะที่จะเข้ามาสู่วงการดนตรีหรือวงการ สื่อต่างๆนะครับ ในกรณีที่น้องๆไม่มีองค์กรอะไรรองรับ ผมหมายถึงว่าอาจจะไม่ชอบที่จะเข้าไปทำงานในระบบที่เป็นรูปแบบของค่ายเพลงใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆแล้วอยากจะทำงานเองโดยที่เรามีความรู้ความสามารถนะครับความคิดความสร้างสรรค์ เรื่องราวเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ว่า เราจะอยู่ได้ยังไงกับระบบที่มันเป็น ในแนวแบบฟรีแลนซ์นะครับหรือ ไม่ได้พึ่งพาเงินเดือนนะครับหมายความว่าเราต้องสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเองเราต้องสร้างผลงานขึ้นมาเองเพื่อที่จะขายให้กับ ผู้บริโภคนะฮะหรือผู้ชมรายการหรือผู้ฟังเพลงต่างๆนะครับวันนี้ Show the World ครับก็จะมาตีแผ่อันเรื่องราวของการทำงาน production เหล่านี้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเพลงนะผมก็จะเอาหลายๆสื่อนะครับมาผสมกันในโปรเจกต์ Show the World นั่นหมายความว่าผมก็จะมีวิดีโอ ไดอารี่นะครับซึ่งค่อนข้างเป็นเรียลลิตี้นิดนึงคือแบบง่ายๆแล้วก็สามารถสื่อสารกันได้กับท่านผู้ชมที่สนใจที่อยากจะเรียนรู้นะและติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ผมตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมาหมายความว่าผมจะเป็นตัวอย่าง นะจะทำอะไรที่เป็นตัวอย่าง ทั้งเรื่องของเพลงเรื่องของการแสดงงานเรื่องของงานศิลปะ เรื่องของ การถ่ายภาพเรื่องของการวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมจะบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งหมดทุกเรื่องนะฮะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็พยายามที่จะสื่ออะไรออกไปให้กับคนที่อยู่ข้างนอก ห้องเล็กๆอันเนี้ยได้รับรู้ว่า ผมทำอะไรอยู่นะครับนั่นคือเรื่องราวของ Show the World แล้วเรามันจะอยู่ได้ยังไงนะฮะ ในการคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับเราก็จะมีการสร้างงานกันในสตูดิโอแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง ภาพนะฮะแล้วเราก็จะไปนำเสนอ ที่ร้าน หรือ สถานที่ต่างๆที่เราจะไปเสนองานเราจะไปเล่นครับแล้วก็เราก็จะขายงานไปด้วย นะอาจจะเป็นงานเพลงงานโปสการ์ดงานอะไร หนังสือทำมือภาพวาดหรืออะไรก็ได้นะ เราจะทำให้เขาประทับใจเรานะแล้วก็ขายงานเหล่านี้ แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆครับงานนี้ ก็จะเกิดงานใหม่ๆซึ่งสถานที่ที่เราไปก็เปลี่ยนไป เรื่อยๆเป็นจังหวัดนี้เป็นจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดหาดใหญ่ ภูเก็ตลำปาง ที่ไหนก็แล้วแต่ เราก็จะไปทั่วประเทศเลยแล้วก็สร้างงานตรงนี้เพื่อไปขายอีกงานหนึ่งนะฮะ มันเป็นแนวความคิดครับซึ่งเราต้องมาพิสูจน์กันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า นะฮะแล้วก็มันต้องใช้ทุนน้อยที่สุดนะฮะ อาจจะได้รับการสปอนเซอร์จากที่ร้านนะฮะก็แล้วแต่นะครับซึ่งอันนั้นก็คือการประสานงานนะฮะแล้วก็ทำคนเดียวครับรายการนี้ก็คือว่าไม่มีอะไรเยอะอาจจะมีเพื่อนๆศิลปินมาแจมบ้างนะฮะก็สุดแล้วแต่แต่ว่าเริ่มต้นแล้วหลักๆคือตัวผมเองนี่แหละที่จะ ไปทุกๆที่นะครับแล้วก็ไป แสดงงานแล้วก็กระบวนการผลิตต่างๆผมก็จะโชว์กันด้วยในวิดีโอไดอารี่นี้ด้วยนะฮะ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมก็ คิดโปรเจกต์นี้มาปั๊บผมก็คุยกันคร่าวๆครับกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะทั้ง ที่เป็นเจ้าของร้านทั้งฝ่าย production ทั้ง คนทำเพลงอะไรเงี้ยของความเป็นไปได้แล้วก็มองว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะมันก็เหมือนกับที่เราไปเปิดหมวกหลายๆที่นะครับแต่ว่าอันนี้จะดูจะเป็น มีอะไรรองรับสักนิดนึงนะครับ ก็ผมก็ทำโปสเตอร์ครับ ทำโปสเตอร์แล้วก็ ออกแบบ แล้วก็ส่งตัวอย่างไป ให้ตามร้านว่า ในรายการนี้จะมีอะไรบ้างมีการแสดงดนตรีครับมี แสดงภาพวาดที่ผมสะสมไว้ก็เป็นงานที่ไม่ได้สวยเลิศหรูอะไรนะฮะก็เหมือนชื่อโปรเจกต์เลยคืออยากโชว์เฉยๆอยาก show the world แค่นั้นเอง แล้วก็2ก็คืองานถ่ายภาพนะฮะซึ่งผมก็ถ่ายภาพไว้แล้วก็ใส่กรอบรูปอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราประทับใจหรือเป็นที่ระลึกนะฮะที่จะมอบให้ กับเพื่อนๆที่มาชมงานเรา หรือว่าเขาอาจจะชื่นชอบแล้วอาจจะซื้อกลับไปบ้านนะฮะแล้วก็ write แผ่นซีดีครับเป็นเพลงที่เรา สร้างขึ้นในสตูดิโอเนี่ยนะฮะอาจจะง่ายๆ write แล้วก็มีเซ็นอะไรนิดๆหน่อยๆออกแบบ packaging ให้น่ารักนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยเราสามารถทำเองได้หมดเลยนะฮะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปพึ่งพาอะไรที่มันเยอะแยะไปหมดนะฮะใช้อุปกรณ์ง่ายๆผมก็อาจจะมีกล้องตัวหนึ่งในการเดินทางเก็บภาพ ทำวิดีโอไดอารี่นะฮะ ซึ่งก็ไม่แน่นะอาจจะมีคนมาดูเยอะนะฮะแล้วก็ มีสปอนเซอร์เข้ามาอันเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดนะ คือสปอนเซอร์ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำผลักดันให้งานของเราออกไปได้มากน้อยยังไงนะแต่เราก็ไม่ได้ไปพึ่งพาตรงนั้นซะ 100% ส่วนใหญ่ๆแล้วหลักๆแล้วคือตัวเราเองนะ ความคิดความสามารถของเรานะในการที่จะต่อยอดงานเนื้องานของเราออกไป นะแล้วก็รวมไปถึงการหา งบประมาณเข้ามานะอาจจะทำงานอื่นๆเข้ามาด้วยนะฮะ แล้วก็ทำโปรเจกต์นี้ไปด้วยนี่คือ อาจจะทำเป็นลักษณะของเรียลิตี้นะครับวิดีโอไดอารี่ที่จะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ เรามาเริ่มต้นกันณเวลานี้เลย ส่วนจะต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็คอยติดตามครับที่ Show the World นะครับ YouTube นะฮะก็ คิดว่า YouTube นี่คงจะ กระจายได้มากที่สุดแล้วนะครับ แล้วพบกันครับผม
เพราะเราคือเราไม่เหมือนใคร Show the world.